สวัสดีครับท่านผู้ชมในคลิปนี้นะฮะผมมีนักเตะคนหนึ่งนะฮะที่จะมานำเสนอนะฮะก็คือคนนี้นั่นเองนะฮะมีชื่อว่าลูคัสเซลารายยันนะฮะถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยและนี่นะฮะท่านผู้ชมเป็นร่างที่ดีที่สุดของเขาณตอนนี้นะฮะก็คือตันที่93นั่นเองแล้วก็อายุของเขานะฮะท่านผู้ชมแค่30ปีนะฮะแล้วก็ส่วนสูง172แล้วก็ถนัดเท้าขวา นี่นะฮะตำแหน่งที่เขาเล่นได้นะฮะก็ประมาณนี้ แล้วก็ค่าพลังของเขาก็ได้อยู่นะฮะถือว่าได้อยู่ค่าพลังของเขานะฮะ ที่เด่นเลยนะก็คือ skill นะฮะมาครบ10เลยนะฮะเอาละไม่ขอเสียเวลานะฮะเรามาเล่นกันเลยนะฮะเอาละท่านผู้ชมถ้าหากใครมีนะฮะลองเปิดใจเล่นดูสักครั้งก็ยังดีนะฮะถือว่าเปิดแล้วจะไม่ได้เสียของนะฮะเอาละไม่ขอเสียเวลาเราไปลุยกันเลยนะฮะ Let's go